สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านวีรพลอดิเรกสารนะครับ ท่านประธานสโมสรสระบุรี เอฟ ซี นะครับ ท่านครับวันนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศนัดนี้ครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบครับเพราะว่าผมก็เป็นห่วงเด็กเด็กเล่นเยอะ แล้วก็ล้ากันซะส่วนมากนะครับ
ครับ
แบบนี้เป็นแบบที่ สี่สิบสี่ แล้วนะฮะ
อืมครับ
ติดต่อกันไม่มีหยุดเลย สี่สิบสี่ นัดก็หนักพอสมควรสำหรับเด็กนะฮะก็ต้องดูว่าเขาจะยืนระยะได้นานขนาดไหน ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องนี้ครับ เรื่องพละกำลัง
อืม
ของเด็ก และบาดเจ็บก็เยอะเหลือตัว ไม่มาก เหลือตัวแค่ สิบหก คนเอง เพราะว่านั้นก็เจ็บแล้วก็ยังหายไม่ทัน
อืม
นะครับ ก็ต้องพักกันไป ครับ แต่ก็สู้สู้
โอเค
เท่าที่เรามีอยู่ครับ
ครับ
ครับครับ
โอเค
อ้าวใช้ได้แล้วเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับโค้ชใหญ่ของทีมระยอง เอฟ ซี นะครับ โค้ชโมอภิชาติโมสิกะนะครับโค้ชครับสำหรับเกมนัดนี้ ผู้เล่นจากชุดที่แล้วเนี่ยมีเจ็บมีแบนไหมครับ
ก็โดยรวมเนี่ยตอนนี้ต้องต้องบอกว่าสมบูรณ์หมดทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจ แล้วก็เกมวันนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกเพราะว่าเล่นกับสระบุรีเขาก็มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างค่อนข้างเร้าใจในขณะที่ระยอง เอฟ ซี เองก็ก็ต้องบอกว่ายังเชื่อมั่นในในภาพรวมว่าน่าจะเอาชนะสระบุรีได้อีกเกมหนึ่งหลังจากที่ในรอบรอบลีกภูมิภาคเราเคยเอาชนะเขามาได้ครับ
อืม อืม คือในเกมที่ ในลีกภูมิภาคนี่เราชนะมา สองศูนย์ ในบ้านใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเสมอเขา ศูนย์ศูนย์ ในบ้าน นัดนี้ก็ยังมั่นใจว่าจะชนะได้อีกนะครับ
โดยโดยส่วนตัวก็ยังมั่นใจเพราะว่า ในในสไตล์รูปแบบของสระบุรีต้องต้องบอกว่า ระยอง เอฟ ซี ทำการบ้านมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ หมด ฤดูกาลแล้วก็มารอบแชมเปี้ยนลีกก็ติดตามดูสระบุรีมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ก็ต้องบอกว่าการบ้านของของสระบุรีเนี่ยระยอง เอฟ ซี แก้มาไว้อยู่ในในแนวทางของเกมวันนี้หมดแล้ว ก็คิดว่ายังเชื่อมั่นอยู่ครับว่ารางวัล D1 สำหรับวันนี้เนี่ยระยอง เอฟ ซี จะไม่ทำให้ชาวระยองผิดหวังครับ
อ่าสุดท้ายครับสำหรับปีกซ้ายตัวจี๊ดของสระบุรีแลนดี้คานิโซกามาร่าครับ มีมีแผนป้องกันตัวนี้ไว้หรือยังครับ
ก็ถ้าผมก็เชื่อว่าสระบุรีเองก็คงจะ เน้น ผิวสีก็คือเบอร์สามสี่เป็นเป็นเกมหลัก
อืมครับ
เพราะนั้นในในส่วนตรงนี้ต้องบอกว่าคอยดูเกมที่ระยอง เอฟ ซี จะแก้
อืมครับ
หมายเลขสามสี่ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเพราะนั้นผมเชื่อว่า
อืม
ถ้าเกมสามสี่สะดุดก็สระบุรีน่าจะเป็นอัมพฤกษ์เพราะโอกาสตรงนี้ก็น่าจะเป็นของระยอง
อืม
เอฟ ซี ครับ
อืมครับ